ถ้าประกันพูด สาม ประโยคนี้ ห้ามกลัว ให้ดีใจได้เลยครับ เพราะแปลว่าเงินที่คุณควรได้จริง ๆ มันเยอะกว่านี้แน่นอน คำขู่ที่ หนึ่ง เซ็นรับไปเถอะ ถ้าฟ้องศาลรอเป็นปีนะ สวนไปเลยครับ ผมรอได้ครับ เพราะกฎหมายใหม่ ยิ่งรอนาน พี่ต้องจ่ายดอกเบี้ยปรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี คุ้มกว่าฝากแบงก์อีกครับ คำขู่ที่ สอง ไปฟ้องเองไม่คุ้มหรอก ค่าทนายแพงกว่าเงินที่จะได้ โกหกครับ สวนไปว่า พี่ไม่รู้อะไร คดีประกันภัยเป็นคดีผู้บริโภค ฟ้องฟรี ไม่เสียค่าธรรมเนียม และไม่ต้องจ้างทนายก็ได้ครับ คำขู่ที่ สาม ให้ได้แค่นี้จริงๆ เป็นระเบียบบริษัท สวนนิ่มๆครับ ระเบียบพี่บังคับลูกน้องพี่ครับ มาบังคับคนนอกอย่างผมไม่ได้ ถ้าพี่อนุมัติไม่ได้ ขอคุยกับหัวหน้าพี่ หรือจะให้ผมไปคุยกับคปภครับ จำไว้นะครับ ที่เขาต้องขู่ เพราะเขากลัวคุณสู้ ใครเคยโดนประโยคไหนบ้าง คอมเมนต์มาแฉกันหน่อยครับ